สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever สวัสดีครับพบกับรายการ GreatBiker Talk นะครับ ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับ เติมเต็มชีวิตด้วยความสนุกและเสริมลุคมีสไตล์ไปกับ GPX Tuscany สีแดง Rubino Red ให้ทุกวันของคุณมีสีสันและพร้อมออกไปมันกับทุกกิจกรรม โดยรถ GPX Tuscany นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 59,900 บาท และก็รุ่น Smart Key นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 63,700 บาทเท่านั้น หากว่าสนใจก็สามารถไปดูตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของทาง GPX ทั่วประเทศครับ เอาละครับกลับมาสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ ทาง QJMotor ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่อย่าง SRV 600V นะครับเวอร์ชัน 2024 นะครับ เป็นรถแนว Power Cruiser ขนาดกลางครับ ที่มีจุดเด่นด้วยขุมกำลังแบบ V4 นะครับ หรือว่า 4 สูบ V โดยเน้นไปที่การทำตลาดในโซนยุโรปด้วยนั่นเองสำหรับ QJMotor SRV 600V นั้นจะถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Power Cruiser ขนาดกลางที่มีรูปร่างค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เมื่อรวมกับงานออกแบบตัวรถที่เน้นจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำระยะฐานล้อที่ยาว และท่านั่งที่มีเอกลักษณ์แบบปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า พร้อมกับแฮนด์แบบกว้างทำให้ตัวรถได้ท่าทางในการขับขี่ที่หลังเกือบตรงนะครับ ซึ่งเป็นท่าทางการขับขี่ที่สบายที่สุด ตัวรถเหมาะสมกับการขับขี่บนเส้นทางระยะไกล และเน้นทางตรงเป็นหลักนะครับแม้จะต้องใช้ทักษะในการควบคุมตัวรถสักหน่อย แต่เมื่อปรับตัวให้ชินกับขนาดและระยะวงเลี้ยวได้แล้ว ก็ถือว่ารถแนวนี้นะครับจะมีความคล่องตัวในระดับหนึ่งเลยทีเดียว งานออกแบบของตัวรถนั้นนะครับจะเน้นไปที่ความคมชัดของเส้นสัดส่วนครับ เราจะได้เห็นถึงเหลี่ยมมุมที่ชัดเจน ซึ่งสะท้อนความเป็น cruiser สมัยใหม่ ที่ไม่ได้มีความกลมมนแบบรถยุคเก่านะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อย่างในเรื่องของช่วงล่าง ที่มีการติดตั้งโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับจากแบรนด์ Marzocchi นะครับ ในขณะที่ด้านหลังจะเป็นโช้คคู่ที่สามารถปรับระดับได้ครับ ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบดิสคู่คาลิปเปอร์เบรกแบบเรเดียลนะครับ แล้วก็จานดิสจะเป็นดิสเดี่ยวทั้งหน้าหลังนะครับ ปั๊มเบรกแบบ 2 pot พร้อมระบบเบรก ABS แบบ Dual Channel นั่นเอง อีกหนึ่งไฮไลท์ของตัวรถครับก็คือขุมกำลังครับอย่างที่เกริ่นไปว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ V4 หรือว่า 4 สูบ V นะครับทำมุม 90 องศา ความจุ 561 cc 4 ลูกสูบ Double Overhead Camshaft 16 วาล์วครับ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ระบายความร้อนด้วยอากาศบวกน้ำมันหล่อเย็นนะครับ ให้กำลังสูงสุด 68 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุด 54 นิวตันเมตรครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 6 สปีด คลัตช์มือพร้อม slipper clutch ครับ แล้วก็ส่งกำลังสุดท้ายไปยังล้อหลังด้วยระบบสายพานนั่นเอง ตัวรถรุ่นนี้นะครับในยุโรปเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 274,000 บาทด้วยกันครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากนะครับสำหรับตลาดยุโรปแล้ว แล้วก็สามารถแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Honda Rebel 500 ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Regent 250 Twin Mark III The Regent Forever.